ครับการแสดงชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นการฟ้อนรำเป่าแคนอีสานพื้นบ้านนะครับ ตำนานลูกทหารขนานแท้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้ณโอกาสนี้
เริ่มจับเวลาครับเริ่มจับเวลา
อันนี้เป็นการเป่าแคนนะครับตำนานอีสานภาคพื้นอีสานบ้านเฮานะครับ อีสานดั้งเดิม คนรุ่นสมัยนี้บ่เห็นนะครับอันแบบนี้นะครับคนรุ่นสมัยนี้ แต่ว่าผู้คนยั่งอยู่กะ เพิ่นกังวลคืนพ่อแซวคือกันนะครับ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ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  สมัยสมัยนี้เพิ่นสิว่าบ่ม่วนนะครับ ไฟสุรุ่นสมัยนี้ บ่ถือใจเลย คนต่อแค้นกันนี่แหละครับ ช่ำตำนานมุกดาหารนะครับแต่ก่อนนะครับ เพิ่นได้ช่ำมากนะครับ คือพญาแง่งนะครับท้องผานะครับ บ้านพระแมงปูหกตำบลพระมาห้วนนะครับพญาแง่ง อันนี้ผมมีดนตรีสากลแทรกนะครับเป็นตำนานภาคพื้นอีสานเฮาอีหลีอีหลอนะครับ ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับขอบคุณหลายๆนะครับ บัดนี้ มารับชมรับฟังในชุดที่สองนะครับ เป็นการละเล่นที่งานของเย้านะครับ เป็นเผ่าผู้ไทยอีสานนะครับปาเซิร์นล่ำผู้ไทยอีสานนะครับ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังในณบัดนี้ครับเชิญครับ